ท่านสาธุชนพุทธบริษัทนันดาญ,ญาโยพุทบริษัททั้งหลายแล้วเพื่อนพิสุทธสมันเนรสำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่17กรกฎาคม2527อยู่เจ็ดอู่วันที่สิบเจ็ด,ดความจริงผมพูดมาตั้งสามหน้าแล้วบอกว่าผมว่าวันที่17บเจเป็นความจริงไม่ถูกนะ มันเป็นวัน,ปปนที่สิบแปดกรกฎาคม2 5งพ้ายเจตอนนี้ก็เป็นหนา้าที่สี่ประโยชน์แหงการเจริญมโนยิธิความจริงเวลานี้ทางคณะสงฆ์ได้ประกาศให้ทุกวัดเจริญสมาธิกรรมฐาน จะเป็นสมถะวิปัสนาก็ได้เป็นการเจริญสมาธิแต่ความจริงผมก็ดีใจที่ผมไม่ต้องรอให้คณะสมปรปราศาผมทำขมบมพมันแล้วเป็นสิบสิบปีหลังจากที่หลวงพ่อนฝึกให้ผมได้บ้างเป็นแบบเป็ดคือ <c oughs> ผมมีความรู้ในกรรมฐานแบบเป็ดนะ และเป็ดก็ไม่ใช่เป็ดเทศเป็นเป็ดไทยบินไม่เกง่งร้องไม่เกง่งเดินไม่เกง่งเตาะแตะตาะแตะไปตามเรื่องตำราของผมผมก็อุตส่าห์นำประโยชน์เล็กๆน,น้อยๆท,าาที่มันได้จากมโนยิธิแม่แนะนำบรรดาเพื่อนบิสุสมันเนรนแล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ความจริงได้วิชาสามหรือว,ว่าด้านมโนยุตินี่ผมปลุกปล้ำมาเป็นสิบสิบปีญาติโยมก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างผมก็ไม่ว่าผมไม่เคยว่าผมไม่เคยเบื่อแลยเฉพาะสุขด้านสุขวิปัสสโกญาติโยมสนใจมากผมก็เอาญาติโยมชอบอะไรผมก็ไปแบบนั้น ที่ไหนญาติโยมชอบสุขาวบเสกโกผู้ก็แนะนําได้สุขาวบัสกโกญาติโยมที่ไหนต้องการด้านเีวิโชคนได้แนะนําได้เตวิโชญาติโยมพู้ไหน,นต้องการชลปิญโยอันนี้ผมสอนไม่ได้ผมสอนได้แต่มโนยิทธ,ธิแบบเป็ดๆเ, <c oughs> เรียกว่าพอไปถึงสวรรค์นรกได้แต่กำลังของใจ ไม่เอากายเนื้อไปเอาากายในไปผมก็ดีใจจนกว่าคณะสนจะฝนสว่วนคณะสงฆ์จะแจ้งมานี่ผมทำมาแล้วแนะนำมาแล้วเกินสี่สิบปีก็รวมความว่าผมก็ดีใจที่คณะสงฆ์ได้เห็นชอบด้วยคำว่าประโยชน์ใหญ่จริงๆในการมีประโยชน์เมื่อเร็วๆนี้ ท่านมาสมนมาพระสังฆาธิการผมก็บังเอิญรับการแต่งตั้งเป็นพระสังฆาธิการคือเป็นเจ้าวาดเป็ดๆอีกแล้วไม่กี่วันความจริงตำแหน่งนี้พโยนทิ้งมาทิ้งแล้วและตำแหน่งต่างๆที่เพิ่งได้พโยนทิ้งหมดผมไม่เคยสนใจเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่นี่เป็นการบังเอื่นมาวัดผมสร้างผมหนีไม่ได้หนีไปแล้วถ้าวัดนี้ผมไม่สร้างนะแต่ความจริงวัดนี้จริงๆมันมีสภาพเป็นวัดร้างเดิมทีเดียวออิษฐรามีเจ้าวาดองเดียววัดก็มีแต่สุดชมมาตามดับไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่หายไปพระพุทธรูปก็หมดไปฝ่ายกุฏิดีๆก็หมดไปกุฏิดีๆก็หมดไป ของดีๆมีไม่ได้ก็หมดไปทั้งหมดก็ลงวาว่าม,มันมีสภาพจะถึงสภาละร่างอยู่แล้วผมก็โนเดดโนเด,นเดมาจำเรื่องทำราวแล้วว่าเอิญญาติโยมมาสนับสนุนที่แรกคิดวเจะทำนิดๆหน่อยแล้วก็เปิดเข้าถ้ำเข้าป่าไปเลยดีกว่าผมว่าอย่างนั้นแต่มาญาติโยมหลายท่านมาสนับสนุน เอากาตังมาให้นี่ผมไปก็ไม่ได้ไปเกเป็นขโมยเงินเขานี่ถ้าจะวางให้คนอื่นก็มีหวังจะไม่รู้จะวางให้ใครดีไม่ดีไปวางให้โจรเข้าปล้นเงินบรรดาญาโยมพุทธบริษัทผมก็พลอยตกนรกไปด้วยทีแรกก็ตัดสินใจว่าทําแค่นั้นเสร็จแค่นี้เสร็จก็จะไปในเมื่อไปไม่ได้ก็สู้ คำว่าสู้เนี่ยไม่ไปสู้ไปตีใครสู้กับพลังศรัทธาก็มันดาญาโยมพุทธบริษัทเอาไงก็เอากันวัดนี้ที่เจริญลุกเรืองขึ้นมาได้อาศัยมโนยิธิช่วยนะอาศัยกรรมฐานช่วยอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็มีหลายวัดที่พระท่านฝึกกัไปมีคนเขาไม่แจ้งให้ทราบว่า,ราพระองค์นั้นพระองค์นี้ มาฝึกไปจาาหลวงพ่อแล้วไปถึงท่านรุ่งเรืองจริงๆวัดก็ท่านสง่าง,งามคนเข้าช่วยเหลือในกายก่อสร้างเพราะกรรมฐานเป็นปัจจัยนี่ระบรรดาเพื่อนิสุทธิธสมณนนีผมว่าความสะอาดของจิตของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านไปไหนท่านไม่เคยอด พระพุทธเจ้ามีพระมาธรายก็มีที่พักมีอาหารบริโภคมีอาหารฉันเพราะจิตทาสะอาดพวกเราความสะอาดของจิตไม่เท่าพระพุทธเจา้าในเฉพาะอย่างผมก็ไม่สะอาดสเส้นหน้าก้อยลูกพอเลื่อนเมื่อจิตคงจะไม่มีสภาพจิตจะแจ่มใสเป็นดาวประกายพึิกถ้าจิตเป็นดาวประกายพึิกเป็นไปจริงเพราะอาหารหัน ผมก็ไม่รู้ไอจิตของผมผมไม่เคยสนใจจิตใจของใครผมเวลานี้ผมไม่สนใจใครทั้งหมดเมื่อก่อนนี้ผมก็แบบเดียวกับเลขานุการเอกสิงคโปร์ที่ประจำประเทศไทยลูกศิษย์พลเอกทนทองสุวรรณทัศน์นั่นแหละปรากฏว่าผม ปราปรากฏเจอใครดินชื่อใครไม่ได้ห่อปับทันทีดินชื่อปับอันดับแรกใช้เจโตแระยานก่อนดูจิตของคนนี้มีสภาพเป็นยังไงดูไปดูมาจะเรียว่าเวลานั้นผมก็เป็นเป็ดตัวเล็กๆเวล,ลานี้ตัวใหญ่ก็เป็นเป็ดไทยไม่ใช่เป็ดเทศ เป็นเป็ดตัวเล็กๆไปเจออพระสำคัญเขาพระคอนี้สำคัญจริงๆพอก็บอกชื่อปับ๊บผมก็จับจิตปุ๊บโอ้โหโอนี้ประวัติเบื้องหลังชาตีตังสยานยาวเหยียดยาวนี่ไม่ยไม่เหยเลวเหยียดนะดีเหยียดตั้งแต่บทมาทุดดงตลอด เวลาที่ใกล้ภาษาที่ไหนขอจำมัขอใส่วัดจำมาษาพอเลิศอ,ออกภาษาแล้วก็เดินทด,ดงต่อไปและกำลังใจของท่านเวลานั้นท่านสูงกับผมมากความจริงเวลานั้นผมยังหนมอยู่แล้วก็ผมยังไปเป็ดที่เดินตัวเล็กๆเ,เดินต่อแตะต่อแตะต่อแตะเดินก็จะชนจะลม้ม ไปดูใจถึงกระปั๊บท่านปิดปุ๊บทันทีมือตื่อเลยอันนี้เป็นเครื่องวัดผมเชื่อมัน่นเลยว่าพระองค์นี้ดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงปิดไม่ทันอารมณ์ใจเนี่ยมันรู้กันได้ง่ายๆมาเมื่อไหรใครเขานึกอะไรมาในี่ใครจะรู้นี่เราพอนึกปั๊บท่านปิดปั๊บหันมาเลยยิ้มท่านพูดเรื่องอื่นอยู่หันมาพูด คนเรามันก็แปลกนะไอ้คนอื่นเขาได้คิดว่าตัวจะได้บงังมันไม่มีทางไม่มีทางจะจะจะทำกันได้คําว่าคาไม่ทำมันได้หมายความรู้ไม่ได้แน่ฉันจะปิดเท่านี้ผมชื่นใจผมกราบได้ทันทีกราบด้วยความสนินใจว่าท่านเก่งจริงๆการเก่งอย่างนี้ตามสนิษฐานของผม ว่าพระองค์นี้ต้องไม่ใช่ปัญญาหกเข้าใจว่าจะเป็นปิสมิทย,ยายานก็คุยกันอยู่แต่แท้คนต้องเยอะเรานึกพับปิดพับ,พบทันทีแล้วหันมายิ้มเลยนี่เก่งจริงๆความจริงพระในประเทศไทยเราอย่างนี้มีเยอะในกรุงเทพก็มีอย่าไปนึกว่าพระในกรุงเทพที่ไม่ดีนะมีนะเะเยอะจ้ะ จะไปชนพระดีตายแต่ความจริงพระดีท่านไม่โอทงนะเราไปคุยกับท่านก็แบบธรรมดาธรรมดาดีไม่ดีจะคิดว่าไอ้ลุงตาถุยถุยอยงนี้ไม่มีความหมายระวังให้ดีนะเพราะผูนี้ถ้าไม่มีอะไรท่านไม่มีอะไรจะอดเพราะความจริงมหาเศรษฐี จะนำทรัพยาสารไปอวดขอทานมันก็ไม่ได้มีประโยชน์และขอทานก็จะมีอะไรมาเบ่งไอพระดีๆก็เหม่อกันที่ผมเข้าไปท่านก็ทำจ้องๆเพราะอะไรไหมเพราะว่าไอ้ผมเป็นสภาพขอทานขอทานคือความดีผมมีนิดเดียวกระจุงกระจิบไปเป็ดเดิดปะแปะปะแปะ ในไปชน,นกับพระที่มีความดีได้ยังไงท่านก็เลยไม่มจะโอดท่านก็เลยเก็บเงียบทําให้คนไม่มีอะไรนี่เป็นความดีของท่านเราดีไม่เท่าท่านท่านก็ทําตัวลงมาเป็นความดีที่ควรจะบูชาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บรรดาทางราชการมั้งเห็นพระท่านว่านะพระานบอกว,ว่าทางราชการขอยพระอบรมศินธรรม แต่ความจริงเรื่องอบรมสินธรรมนี่นี่มนผมไปที่ไหนผมไม่ไปเขาบรรดาเพื่อนวิโสสมเนรหลายวัดที่บอกผมไปพูดที่นอนโพธิ์ที่นี่ยาให้บอกเลยครับผมไม่ไปแน่นอนถ้าึืนไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์โทษก็เกิดกับผมด้วยนั่นคือผมป่วยไข้ไม่สบายแก่แล้วเวลาจะพักจะผ่อนก็ไม่มีเวลาไปถึงหน้าที่กหนั่งแก้วรอถึงเวลาพูด คนแล้วก็นั่งเกล้วอีกไม่มีเวลาพักผ่อนอันนี้มันไม่ไหวจริงๆแล้อีกเบอรการหนึ่งการพูดไม่มีผลผมเทศมาตั้งยี่สิปีไม่เคยมีญาติโยมเลิกสุราไม่เคยดีขึ้นเลยไปแค่ที่ไรก็แขนนั้นไปที่ไรก็แขนนั้นไปไปมาเป็นกลายแล้วเป็นรับจ้างเทศไป รู้บางแห่งเขารู้สึกว่าผมไปรับจ้างเขาเทศไปเทศเอาเงินผมก็เลยทอ้อใจไม่เกิดประโยชน์ก็เกิดเลยวมานั่งคิดใหม่ว่าทำยังไงเนาะเจ้สนองคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กลับมาใหม่มาว่ากันเรื่องพระกรรมฐานจึงมาพิจารณาด้านสุขาพสิโกรนน้อยอีก ญาโยมทำได้ญาโยมไม่จะคุยกันเวลานั่งนั่งนานเท่านั้นนั่งนานเท่าน,น,น,นี้อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนี้มันก็ไม่จริงและก็รักษาอารมณ์ได้ไม่จริงก็เลยคิดว่าจะสอนได้สองในวิชาสามแล้วก็มโนยิธิที่ว่าสองในวิชาสามเป็นฌานโลก,กีเป็นสมาธิต่ำๆความจริงไม่ถึงฌาน สองในวิชาส,สามนี้ขึ้นในอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌานสมาบัติ <c oughs> ก็ผมบอกแล้วเนียผมเป็นเป็กน,น่นาจะไออีกแล้วไปไปมาก็ไม่จับได้แล้วสองในวิชาสามยมเอาไม่ได้อีกหาวิธีการต่างๆหลายอย่างหลายแบบเพสั่งพระพุทธรูปเอาพุทธรูปเพ่งพระพุทธรูปดูพรแะแกว้วดูพระทองก็ไม่ไหวอีก ไปไม่รอดไปไม่รอดท่ายังไงหัมมาจับมโนยิธิเถอะมโนยิธิตามกำลังที่ผมศึกษามายังไงไงโยมรับไม่ไหวแน่เพราะต้องใช้กำลังมากใช้เวลามากไม่เหมาะกับบายญาติโยมพุทธบริษัท และก็ไม่เหมาะกับพระที่บทใหม่ๆใช้เวลาน้อยๆในที่สุดก็มาหาทางให้ง่ายและให้เร็วตามที่ฝึกอยู่เวลานี้กว่าจะค้นพบกอนนาน,าน,นการฝึกโมโนยิธิมีประโยชน์แบบไหนมโนยิธินี่เป็นจุดบังคับจริงๆ ถ้าญาติโยมพนักบาิษัทยาหญิงที่มาฝึกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านจะรักษาได้ทุกคนมีบางรายให้ไปแล้วศูนย์ทำได้แล้วกลับไปบ้านบอกว่าไม่กล้าทำเพราะไม่มีโครูสอนอันนี้เราก็ไม่ติกันเพราะอะไรความเข้มแข็งของจิตที่พระเจ้าทรงเรียกว่าบารมีไม่เสมอกัน ท่านมีกําลังต่ําแค่นั้นเราจับโยนเข้าไปที่สูงยอดไม้ท่า,กานกะหล่นบางลายทําไปได้แล้วไปปอยเฟือไปบอกไปที่บ้านมันไม่สว่ายสวายคือว่าไม่สามารถจะทาให้แจ่มใสมันเมืออเมืม่อมาอยู่ที่วัดอันนี้ก็ทราบได้ว่ากลับไปบ้านท่านไปทำสิ่งขาดตามเดิมท่านไม่ทรงความดีเหมือนท่านที่ปฏิบัติอยู่ที่นี่ ปฏิบัติอยู่ที่นี่ถนาาักษาความดีไว้ได้สภาพของจิตเกสาสัมัยอารมณ์ยังเป็นโลก,กีวิสัยที่มันไม่ส่งตัวแต่ว่าส่วนใหญ่ดีมากเพราะอะไรเป็นกฎตายตัวของมโนยิธิที่ต้องทำมันก็ตรงกับที่คณะสงฆ์ขอร้องมามโนยิธิจริงๆที่จะใช้ส่งตัวฟังตามนี้นะ ญาโยมพุทธบริษัทก็ดีบรรดาพรเพื่อนมิสูสมณเณรที่นั่งฟังก็ดีห <c oughs> ว่าจะให้ทรงตัวจริงๆต้องเอาอุทุมบริกาสดมาอ่านกันว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดไว้อย่างไงพุทเล่าโดยย่อๆสำหรับด้านสเก็ตพระ,ะพุทธเจ้าพูดไว้มากผมย่อเอาวันหนึ่งเราไม่สนใจจริยาของใครเสีเลย สองไม่โอ้โอดสามไม่ยกตนข่มท่านแล้วก็สี่ไม่เออแล้วไม่ถือตัวเกินไป <c oughs> เอาย่อ,ยอๆเท่านี้อาการความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสเก็ตยังไม่ใหญ่ตัวเข้าไปเกาะสเก็ตนิดๆของอุทธศาสนาอันนี้ต้องสัเกต ถ้าใครปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ก็กาะสะเก็ดไม่ได้ไม่ต้องไปดิวดูต่อไปแล้วญาติโยมที่รักษามนวษย์ิไว้ได้ดีท่านรักษาไว้ได้ดีและอันดับที่สองการเข้าถึงเปลือกพระพุทธเจ้าทรงตรัสวันหนึ่งเราต้องไม่ทําลายศีลด้วยตนเองสองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศีลสามว่าย,ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทําลายศีลแล้ว ก็รวมความว่าเราจะรักษาสินให้ครบทนแจ่มใสแหลังจากนั้นจิตมีความเข้มแข็งสามารถระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดตามที่เราต้องการ <c oughs> นี่วอ์กับปฐมฌานนี่เป็นศัตรกตูกันถ้าขณะใดอารมณ์นิวรณ์นิดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมีขึ้นในจิต เวลานั้นกำลังเขสมาธิจะสลายตัวทันทีเวลาใดที่จิตสงบจิติวนิวร์ไม่โฟสงบเวลานั้นกำลังจิตสมาธิเป็นปฐมฌานทันทีไว้กันโดยไม่ต้องภาวนาไม่ต้องทำอะไรเลยถ้านิวร์ไม่โฟขึ้นปฐมฌานก็มาถ้านิวรณมาปฐมฌานก็ไปก็แลกกันไปแลกกันมาอย่างนี้ แล้วการต่อไปอาการที่จะส่งตัวมีความแจ่มใสของจิตจิตจะผ่องใสต้องการรู้ต้องการเห็นอะไรมาอะไรได้ทันทีทันใดและมีสภาพไปกผิดแจ่มใสด้วยนั่นก็คือพรมีหารสี <c oughs> พรมิหารสีก็หนึ่งเมตตาความรักมีความรู้สึกไปเสมอว่าเราจะรักคนรักสัตว์เสมอด้วยตัวเรา เราอยากจะฆ่าตัวเราไมมไม่มีใครอยากฆ่าอยากจะขโมยของเราไปทิ้งว่าเราไม่มีรวมความรารักเขาเป็นวิธีดีสําหรับเขาถ้าโอกาสมีเราจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงทําเราจะไม่ฉาดเสยียใครเม้บุคคลอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วยใครเพี่ยงพรำเราไม่ซ้ําเติมระวงังเฉยระวังเฉย อารมณ์อย่างนี้บรรดาทพาธบริษัทพรอมิหารสีนี่ถ้าไว้จำใจไว้เสมอศีลก็บริสุทธิ์ทานการจาค้าก่อสมบูรณ์แบบแล้วก็สมาธิก็ต่างมันวิปัสนาญาณคือปัญญาก็แจ่มใสเพราะอารมณ์ใจเยอะเย็งก,ก็เป็นกำลังใหญ่เขาตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง จิตจะสะอาดตลอดเวลาจิตมีความเยือกเยน็นอารมณ์เป็นฌานตลอดเวลาต้องการจะรู้อะไรขึ้นมาตัง,งับในวันปั๊บเดียวมีความรู้สึกจ,จิตแจ่มใสสะอาดทันทีทำได้อย่างนี้ถือว่าเป็นการทรงฌานโลกีฌานโลกีจะทรงตัวไม่มีการเสื่อมคลายไม่มีการถอยหลัง อันนี้ญาติโยมพุทธบริษัททำได้ดีมากเยอะรักษารมทั้งหมดนี่ว่าคำว่าอันนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกเข้าถึงเปลือกที่องค์ทรงสอนแปลว่าเปลือกความดีนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททำได้เยอะจริงๆรักษาไวด้ดีๆทำให้โลกทำให้ประเทศชาติมีความเยือกเย็นมีความสามาคคีกันมีศรัศาทธาภาษาธาดีส แล้วต่อไปปพเพนิวาสันติญาณที่เข้าถึงกับพีการลึกชาติได้ถึงไม่จะเป็นการลึกชาติแบบเป็ดๆเขาก็ทำกันได้บรรดาท่านเพื่อนพิโสสมณีทนนั้งหลายบางท่านฟังแล้วจะโาโอตริมนุสธรรมหาก็หา,าไปเถอะแต่อย่าลืมว่าคนก็ทำได้เวลานี้เวลาฝึก ครูเขาฝึกกันผมไม่ได้ฝึกเองผมอาจจะเป็นเพียงประธานนอนเป็นประธานอยู่ที่นั่นบ้างนอนประธานที่โกติบ้างบางที่ให้ใจครอกครอกควางท่านอย่าตายบ้างบางทีก็นั่งงงเงียงงเงยอย่างเวลาเมื่อสองวันนี่บานกับวันนี้งงเงียบอกไม่ถูกวันที่ยี่สิบเจ็ดเออขอโทษวันที่สิบเจ็ดกันที่แปกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดมันจะทรงตัวไม่ไหว วันที่สิเจ็ดกรกฎาคมชาวสามพรานมาเจ็ดสิบคนกว่าลงรับไม่ได้แขกมันไม่ไหวจริงๆทรง,งตัวไม่ได้วันที่สิบปนี้ก็ดีอยู่พักหนึ่งตอนเย็นเท่าจะไม่ไหวอังไม่กันเวลานี้ก็เลยต้องนอนพูดสบายพูดมันไปอย่างนี้ถ้าเมยตายไประหว่างธรรมะก็ยอม อันนี้ประโยชน์ใหญ่สําหรับุบเพริวาสานุนติยานกันเลิชาติญาติโยมก็สามารถทากันได้อย่าลืมว่าครูเป็นเป็ดลูกศิษย์คงจะไม่เหหงแต่ก็ดีไม่ดีลูกศิษย์อาจจะเป็นหงก็ได้อย่างท่านโลลุทายีท่านไม่เอาไหนจะสามารถแนะนําให้พระทั้งหลายสามารถไปได้ดีเขาไม่ดีจากท่านหรอกเขาเรียนมาจากพระเจ้า แต่าบางรายท่านก็ทําเขาเปิงไปเหมือนกันสําหรับท่านโลุธายีท่านไม่ใช่เป็ดท่านเป็นฮานอย่างท่านจากขุบาลท่านจากขุบาลนี่ท่านเป็นวิสัยสุขวเวรืรสะโกแต่พระที่อยู่กับท่านได้เป็นสมิทายานกันเป็นแถวนี่ถือว่าครูเป็นเป็ดแล้วลูกศิษย์จะเป็นเป็ดเสมอไปไม่ใช่ ครูเป,เป็นเป็ดลูกเิษอาจจะเป็นหงทองก็ได้ฉะนั้นผมก็ในขั้นอักฐาตาโรตถาะตากา,า,า,ายยยรประพฤติปฏิบัติเป็นหน้าที่ขบัรดาญาโยมพุทธบริษัทแตเาเพื่อนบิณฑษสมณีผมมีหน้าที่บอกเท่านั้นเองผู้รับฟังอาจจะทำได้ดีกับผู้บอกอยะแยะไปทงเทไป,ไป,ไป,ไป เป็นอันว่ากับพีในพุทธศาสนาญาโงก็สามารถส่งตัวได้ต่อมาแก่นจูถูปปาติยานหรือทิพิคุยานท่านก็ทำกันได้กันอีกถ้าต่อมาประจุประนังสยายก็ดีอตีตังสยายก็ดีอนาคตังสยานก,ก็ดีท่านทำกันได้ดีมากดีจนทั้งท่องเที่ยวไปเจอพระในนรกเนี่ย เป็นพระช้างซีดอซะด้วยแล้วก็อัปลกันบ้างอเวจีบ้างแล้วก็ไปเจอพระในปัจจุบันเนี่ยใกล้กลในสวรรค์บ้างพรม,มโลกบ้างเลยพมไปบ้างทำให้กำลังใจญาติโยมผู้โดยสัตว์มั่นคงในความดีแล้วก็โสดหดหูทอดถอยในความชั่ว จะลืมว่าทุกคนยังเป็นปุตุชนยังไม่หนักแน่นนักอาจจะพลาดได้แต่พลาดน้อยดีกว่าพลาดเป็นปกติคำแนะนำที่ให้แนะนำไว้เป็นปกตินั่นกคือหนึ่งทุกคนยังอย่าลืมความตาย <c oughs> แล้วตายแล้วไม่ใช่ตายศูนย์ตายศูนย์อิสศาสนาหนึ่งไม่รู้ศาสนาไหน ยินเสียงทางวิทยุบางโทรทัศน์บ้างหนังสือบงังตายแล้วสูญตายแล้วสูญก็เป็นเรื่องของท่านเราจะไปตำหนีท่านเพื่อท่านจะสูญก็เป็นเรื่องของท่านสูญพวกเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราไม่สูญเราไม่สูญเพราะว่าเขาได้ตีต่างสียานถอยหลังปกเปินวาสัมัญญาถอยหลังเขารู้เขาเคยเกิดมาแล้วตั้งหลายแสนวาระ หลายสงไขยกับเขาก็ยังไม่สูญอน,นาคาตังสิยานบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเป็นได้เพื่อพิสูจน์สมเด็จสามารถพิสูจน์พระที่ใหญ่ใหญ่โดยฐานะคือใหญ่กว่าตัวท่านเองฐานะสูงกว่าอันดับไหนก็าตามว่าจะไปทางไหนเขาเขาทราบ แต่ปัจจุบันอัสยานไปชนกันในนรุกเลยล้วสามารถคุยกันได้รู้ปฏิปทาความชั่วเ <c oughs> มื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนทราบและเกิดความกลัวว่าถ้าเราทำอย่างนั้นบ้างอาจจะต้องมีโทษอย่างนี้อันนี้ก็ต้องไปนายขตังสยานพิสูจน์ตัวเองว่าถ้าทำอย่างนั้นจะไปที่ไหนก็ทราบได้อีก ตอนนี้ระบรรดาพเพื่อนิสุทธสมณรเป็นเหตุบรรดาพระก็ดีคารวะกด็ดีที่เขาได้แล้วก็มีความมั่นคงเอาเฉพาะคนที่มั่นคงนะที่เลอะเทอะมาประเดี๋ยวไปนะี่ยไม่ได้เรื่องอะไรบางทนะีมา,มาคืนเดียวไปไม่เมียผมไม่ใช่พระพุทธเจ้ามาเดียวเดียวจะได้อะไรแล้วมาไปมาไปประเภทมาคืนเดียวนี่ผมไม่สนใจ ไม่สนใจเพราะท่านไม่เอาจริงแค่ใช้เวลาหกเจ็ดวันไม่นเป็นของไม่หนักชีวิตท่านทั้งชีวิตถ้านจะอยู่ไปน,นานท้าเวลาว่างห้าวันว่างไม่ได้ผมก็ไม่สนใจถ้าใครมาอยู่เพื่อจยู่ปฏิบัติสามสี่วันห้าวันถึงเจ็ดวันผมสนใจเป็นีพิเศษบางทีผมป่วยแค่สบายผมคลานตุ่มเตรียมตุมเตรียมไปให้กำลังใจ ลงไปสอนเองให้กำลังใจคนทา้งนี้ท่านดีนี่ระบรรดาเพื่อเป็นโสสมาเณรแล้วก็วัดหลายวัดที่ได้รับความรู้นี้ไปทําให้วัดเจริญรุ่งเรืองถ้าคนนี้ก็รู้เหตุรู้ผลรู้กฎข้องบลรู้ผลข้องบลรู้ผลข้อบาปเขาก็ละความชั่วเข้ามาทำความดีวัดเป็นศูนย์กลางในการทำความดีทีนี้เป็นอนุวา ประโยชน์ของมโนยิทธินี้ประโยชน์ใหญ่มากทําให้คนมีความเข้าใจตั้งใจในแดนเขตแดนก็ความสงบสุขแล้วก็ปลดเลื่อนความทุกข์คือไม่ทําความทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นเอาละบรรดาทนพุทธศาสนิกชนเร่องเพื่อนวินสุทธิสมณเณรทั้งหลายทัญนานบอกบทเว,าวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนสำหรับประโยชน์ในการเจริญมโนโยิทธิก็หยุดแต่ืองเท่านี้ขอความสงสวสริ์พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรนดาเทพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี